สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมา ถิ่นเดิมครับหมองเคยหาอยู่หากินครับ สุรินทร์ครับสุรินทร์อำเภอสำโรงทาบนะครับ มาเถื่อนี้ เอาเครื่องอัดมาครับ ของ พี่สาวนะครับ ไม่ป้ายแดงนะครับ เครื่องอัดกับคูโบต้าเพิ่นออกแพ็คคู่มานะครับ L50 ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ เครื่องกะตัวใหม่เลย HB 135นะครับ เครื่องตัวใหม่เลย โคกน้องนา พังเบิดละ โคกน้องนา ถ้าไผมีรถมีแมคโครเองก็ดีหรอกครับ ถ้าเฮ็ดโคกน้องนาเพราะว่ามันพังเราก็เคลียร์ๆเอา แมคโครน้อยเคลียร์ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องอัดครับ ลงไหนาแล้วครับ โอ้บาดเสียวครับพี่น้อง ต่อเผาแล้วครับ รอพ่ออยู่ข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวพาลงมาเบิ่งครับ วิธีการทำงาน ผมก็บ่เคยเห็นเหมือนกันครับ ต่อเผาก่อน
ตัวนี้ นี่ เดี๋ยวตัวนี้มันจะมอง ต่อตัวตลอด
ต่อเผาครับ
รถกันตัวนี้จะกินตาม ไม่เข้าเนี่ย อันนี้จะเจ้าไหน
โอ้การตัวนี้หมุนตาม
ตัวนี้มันจะ
อ๋อ
อันนี้เขากับปรับจากหน้าเฮ็ดงานเนี่ยจากเดิมมันจะเป็นตัวนี้
อ่า
ทาง
อ๋ออ๋อที่เจ้าดึงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมาหันนี่วะ
แมนที่กระตุกรถเอาหน้าที่ไปดึงเชือกตัวนี้เอาหน้า
อ๋อ
ไปเวลาเขาเดินทางเนี่ยเขาก็เอามาเข้าตัวนี้ พอตัวนี้มันจะออกนอกรถเลย
เออ
มันจะกินนอกรถเลย
โอ้ อ๋อตัวนี้ก็ปรับลง
อันนี้ก็จะปรับตัวนับเลย ปรับตัวนับตัวนี้
โอ้มีตัวนับอัตโนมัติครับ
เอาให้มันเป็นศูนย์ก่อนสินะ มันเป็นศูนย์
พร้อมทำงาน ลุย มันหมานครับแปลงแรกครับพี่น้อง
ใช่อันนี้เวลามันพอมันตัดหนึ่ง ตัวนี้มันก็จะตัดขึ้นของมันเองตัวนี้ตัดตัวนี้ตัดขึ้นมันก็จะนับของมันเอง มันก็มาตั้งใหม่ มันเป็นศูนย์ศูนย์เบิด
อืม
เลยไม่ลดเลยเพราะว่ามันก็ขยับของมันเองเพราะมัน
อัตโนมัติ
น้ำตัด
อัตโนมัติ เครื่องเป็นของ คูโบต้าเลยครับ โอ้ แรงโยกของมัน ไปแล้วครับ อู้ ทำงานหนักขนาดตัวนี้ ก่อนแรกออกมาแล้วครับ มาแล้วครับก่อนแรก แม่นผมนี่นะมาเกี่ยว แม่น อ๋อ เวลาเขายกเลี่ยงนะครับ ก็คือยกหางเอาเลย นี่ครับพี่น้องผมก็เคยเห็นแต่แรกครับรถอัดฟาง โอ้นี่เบื้องข้างหลังย้อนแสงหน่อยจังหน่อยเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนตัวมันตก มาแล้วครับก่อนที่สาม โอ้เสียง รถจนกึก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 เลยนะครับ โอ้แน่นแน่น แน่นดีครับ แข็งโปกเลย
นี่แหละ ทำเนี่ยเขากับเป็นเอาเลย
สวยงามนะครับ ฮะโอ้ยแนนมาเบิ่งกันเลย
แถวนึงได้จักก้อนเอง
แนน
กล้องเดียว
เออ
แถวเดียว
รับประกัน แข็ง บางเจ้าเขายกขึ้นนี่อ่อนไอ้แหล่แม่นบ่ล่ะตัวนี้ยกขึ้นยังแข็งกี่เดียวนี่
มันอัดแน่นอยู่ดิ
คอยให้เขาอัดบางเทื่อมันยกลงมามันก็จะแตกออกนี่นะ
เออเขาเฮ็ดเขาอัดอ่อน
ว่าท่านได้กินมาก
แต่ว่ามันจะมีแค่ก้อนนั่นก้อนเดียวครับก้อนแรกคือที่มันติดมากับเครื่องที่ว่าผมคายออกมันก็เลยอ่อน
เออ
ว่าก้อนแถวหนึ่งมันได้สองก้อนเต็มที่ขันมาเครื่องซ้ำๆนี่สองก้อนแค่นั้นแหละครับแถวหนึ่งสองก้อนกูกลัว
พอมันเขาอัดแน่นเขาบ่ได้อัดรวมแม่นบ่ล่ะ
มันอันแน่นเนาะ แน่นปุ๊บ เพราะว่าจากที่ผมไปเลาะนี่นะครับไปอัดมาเขาก็ว่ามันแน่น้
เออ นี่ล่ะเขาเน นคุณภาพนะ
ครับ แล้วมันก็สิมีผลจังสี่แน่เพราะมันเลี้ยงบ่ได้ครับ
เออมันอยู่ในไหหน้าเนาะตัวนี้ธรรมดา
หรือว่าหญ้าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็พยายามยกให้นะครับว่ากันว่าเจอพวกหญ้าเนี่ยนี่คือว่ามันหลายใช่ไหมผมก็ยกพยายามยกให้
แม่น
ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านำว่าลูกค้าบางเจ้าเขาบ่มีเครื่องเขาก็ขอเอาให้เบิดจริงๆนะเพราะว่าเอาเบิดเด้อหามว่ากันกันว่าบางเจ้าเขาว่าเครื่องเขาบ่เขาว่า
แต่ว่านี่ก็งาม
คัดให้ตรงแน่ว่าจริงนะ
เฮาก็ตากไว้จัก 2-3มื้อเฮาจังมาเก็บเอาแม่น ตากทิ้งไว้ ตัวนี้มันแนวมันอยู่ในไหนาเนาะเฮาเลี้ยงบ่ได้อยู่แล้ว
เออเราจะวิ่งอย่างเงี้ยพอรอบ
บ่เป็นหยังหรอกอัดไปเลย
ครับพอรอบที่สองผมจะวิ่งแถวนี้แล้วทีนี้ผมจะวิ่งแถวนี้คืนแล้วทีนี้ผมก็จะเวียนอย่างเงี้ยแหละทีนี้มันจะไม่ซ้ำกองฟาง
ครับ
ก็
โอเคครับติวงานกันมาใหม่ครับพอเพิ่นเปลี่ยนคน
ที่อัดมาได้เลย
ผมไม่เลย ไปเอาแบบมา
ไปแล้วครับ ก้อนละ12 บาทนะครับ ก้อนละ12 บาทเป็นเครื่องKUBOTA HB135นะครับ รถไถก็เป็นKUBOTA L5018SP โอ้เราต้องเลี้ยงหางนะครับบ่แม่นว่า สิปล่อยไปเลยเนาะผมก็บ่เคยเห็นคือกัน ใหม่ๆครับพี่น้องสี ป่ายังบ่ทันถลอกอยู่ ไฟ ปิดไฟเนี่ยไอ้ฮะ ไฟรถ โอ้ แจ๋วเลยครับ กินต่ำกินสูงเลือกได้เลยแนวนี้ โอ้ ตั้งแต่ออกมาเนี่ยเพิ่นก็ได้ อยู่บ้านมันหน้าให้หน่อยนะครับเนาะเพิ่นก็ได้พัน ก่อนบ่ พันก่อนจักพันบ่ เพิ่นได้เงิน โอ้อัน4-5,000 พันก่อนมาพันก่อน ประมาณ5,000ก่อนครับเพราะว่าเพิ่นยากเวียกเพิ่นนำอยู่บ้านตอนนี้ มันเบิดนะครับเบิดอยู่พี่บูลอยู่อุบลเบิดเพิ่นก็เลยพามา ผมก็เลยพามาสุรินทร์นะครับหม่องผมมาเกี่ยวข้าว มื้อหนึ่งถ้าพันก้อนก็มื้อละ12,000ครับ โอ้โห กินเต็มดีครับ เมื่อวานเพิ่นก็ไปกลับล้อมาเมื่อวาน แล่นวนนั่นเลยนะครับ เครื่องอัดฟาง HB135 ครับ ตรงนี้สงสัยตั้งปากมันใหม่ โอ้ถ้ามันเขาหลายเราก็ต้องชะลอก่อนนะครับ ให้มันอัดซะก่อน ระวังที่สุดคือการติดลมเนี่ยนะครับพี่น้อง ต้องเป็นขอระวังที่สุดนะครับ ผมเกี่ยวได้ประมาณ 4-5 มื้อครับนี่ ประมาณนี้ครับ 4-5 มื้อประมาณนี้แหละ เรายกหางมันขึ้นปากมันก็จะยกขึ้นนะครับพี่น้อง เงินดีเลยครับพี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นเกี่ยอัดอยู่ สีขอกับ สีขอรภูมิกับสนโรงถาบนะครับแต่ว่าอยู่อีกตำบลหนึ่ง เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ 20,000 ก้อนนะว่าสัน ก้อนละ12 บาทด้วยกันครับ 20,000 ก้อน ก็เงิน 200,000 เนาะพี่น้องเนาะ อัดเข้าไปเลย ป๊อก ดีอีหลี ถ้าเฟืองงามๆมือหนึงนี่สบายเลยครับนี่ เดี๋ยวผมสิอ้อมไปเบิ่งฟังทางบุญนะครับว่า ตอนนี้มาใกล้สิเครื่องให้แล้ว ได้จักก้อน เราต้องไปเบิ่งตัวเลข เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขกันได้จักก้อน17 ก้อนนะครับตอนนี้17แน่นปึกครับพี่น้อง อุ้ย แกนดีแฮง เชือกกันแน่นครับ เชือกกันแน่นดี แบบนี้ลูกค้าเยอะครับลูกค้าเยอะ โอ้ เวลาเฮ็ดงานเป็นตะเบิงอีหลีครับพี่น้อง <laughs> ตอนมาเคลียร์เขานะครับ โอ้ ดูดิล่ะ ปั๊บ นี่ เพิ่นเดี๋ยวมันก็จะลงเป็นแปลงเป็นแปลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เบิดจาก เกี่ยวข้าวกับอัดฟางนี่นะพี่น้อง คนไปนำนี่ก็ต้องเก่งเป็นงานนี่ครับถ้าบ่เป็นงานก็โอ้ยก้อนเฟืองตันน่ะเจ้าของนะครับ โอ้ฝุ่นคือกันตัวนี้ นึกว่ามันสิบ่ฝุ่น โอเคนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปแรกของช่องผมนะครับ เป็นรถอัดฟางนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ